คนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกบวกขอบคุณทุกคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่น้อมรับยินดีรับไม่ขอรับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามโฆษณาก็ไม่เป็นไรนะคะ ในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีด้วยก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะวันนี้นะคะ ขอบคุณสบายดีพี่น้องชาวลาวทุกคนนะคะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้เช้าอากาศที่สดใสนะคะ เราก็จะมาทำนะคะ เรื่องนะคะ บุญทานที่คุณทำนะคะ หรือว่าคุณแบบว่านั่งภาวนาหรืออะไรเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นอดีตจนถึงปัจจุบันจนถึงณเวลานี้ที่คุณทำได้ส่งผลอะไรให้คุณได้รับในเร็ววันนี้ ต้องได้รับเท่านั้นนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ เนี่ยค่ะ บุญทานกองบุญใหญ่ของคุณเนี่ย คุณสร้างมาคุณนะคะ คุณทำมานักต่อนักนะคะ ช่วงนี้จะส่งผลอะไรให้คุณได้รับบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาต บุญทานที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นทานเล็กทานใหญ่หรืออะไรนะคะ จะส่งผลอะไรให้คุณได้รับความโชคดีในเร็ววันนี้ เราต้องได้รับความโชคดีสินะคะ ห้ามเราเห็นอ่านไลน์เอ้ยอ่านเม้นต์นะคะ ว่าบางคนก็บอกจนทำไมต้องไปแช่งตัวเองว่า <laughs> ทุกคนนะคะ นี่คือนะคะสี่เหรียญบุญทานที่คุณทำนะคะ เทวดาบางตนก็อยากจะให้เทวดาบางตน หรือว่าสัมภเวสีหรือบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่อยากให้นะคะ ยังลังเลอยู่นะคะ ถามว่า บุญทานที่คุณทำกำลังจะส่งผลให้คุณได้เก็บดอกออกผลเลยนะคะ นี่คือนะคะสี่เหรียญนะคะ ก็คือทรัพย์สินทรัพย์ในดินสินในน้ำของคุณนะคะ ตอนนี้คุณยังมองไม่เห็นนะคะ เงินที่มันกำลังงอกออกมาบุญทานที่คุณทำมันมีอยู่แล้วแหละ ผลกำไรนะคะ สิ่งดีๆ แล้วไงคะนะคะ บุญก็ทำนะคะ แต่ทำไมเจออุปสรรคนะคะ อุปสรรคเรื่องการงานนะคะ บางคนเจออุปสรรคเรื่องการงานอยู่นะคะ แต่ว่าคุณแก้ไขได้ค่ะ แต่ก็จะมีให้ระวังคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็มาแอบขโมยข้อมูลของคุณนะคะ นั่นเองบางทีแบบว่าคุณก็ไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังให้ดี นี่คือไพ่ตัวตนของคุณ คือไพ่ตนุ ช่วงนี้ระวังตัวเอง ระวังแบบว่าเขาจะเอาคุณไปนินทาด้วยนะคะ ในทางเสียหายนะ แต่คุณไม่กลัวหรอก เพราะว่าคุณเป็นคนมั่นอยู่แล้วนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ใครตกงานก็จะได้งาน ใครมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดี บางคนเนี่ยดวงชะตาเริ่มเปลี่ยน บางคนท้อมากเลย ผมสู้จนไม่อยากจะ มันยังไม่ถึงเวลาของคุณค่ะ ทุกคนค่ะที่รักจ๋า บางคนแม่หมอถึงมาทำไมแม่หมอ ใช่สิ แม่หมอไม่เคยเป็น ทุกคนต้องรู้ถึงจุดตกต่ำอะ ต่ำสุดจนไม่มีเงินสักบาท ข้าวหนึ่งกล่องอะ กิน2รอบอะ ทุกคนคิดดู แม่หมอไม่เคยเจอได้ไง แม่หมอเคยเจอ แม่หมอถึงรู้ว่ามันเป็นยังไง แม่หมอถึงบอกว่า คนที่บอกว่าตกต่ำอะ เดี๋ยวคุณจะพลิกตัวเอง มันจะมีปิ๊งแวบแล้วมันจะพลิกตัวเองขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตกต่ำนั่นแหละดี แล้วมันจะทำให้คุณกระโดด มันจะทำให้คุณกระโดดขึ้นมาสู้ เขาเรียกว่าลุกขึ้นมาโดยที่ช่างแม่มัน ถ้ามันหนักนักมากๆนะคะ ตราบใดที่คุณไม่พูดคำว่าช่างแม่มัน แสดงว่าคุณยังไม่หนัก เพราะว่าแม่หมอเจอคำว่าช่างแม่มันมาแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเจอคำว่าช่างแม่มันแล้วก็ปล่อยวาง นั่นแหละค่ะ คือต่ำสุดของคุณแล้วนะคะ ถ้าใครเจอเหตุการณ์เนี้ยจะรู้นะคะ ตอบเลยนะคะ มาค่ะ แม่หมอถึงกล้าปลอบทุกคนได้ไง เพราะว่าแม่หมอถึงจุดๆนั้นแล้วไงคะ มีแต่ความสุข บุญก็ทำ บุญมาถึงแล้ว บุญมาถึงแล้ว The Wheel of Fortune และอะไรคะ The Empress พระแม่ธรณีมาเองเลย พระแม่คงคา พระแม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ นี่คือ The Empress ดวงชะตา ฟ้าเปิดฟ้ารุ่ง ฟ้าใส ฟ้าทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของคุณแล้ว นี่คือแบบนี้เลย ห้ามแบบนี้นะ ห้ามแบบนี้ แบบนี้คือขอ แบบนี้คือแบ ต้องกำ แล้วก็ตั้งแบบนี้ สู้ สู้โว้ย สู้โว้ย แบบนี้ เข้าใจไหมคะ นี่คือดวงชะตา อุ้ยทุกคน The Wheel of Fortune แล้วก็ออก The Empress The Empress ก็คือ ถ้าเปรียบประเทศไทยก็คือพระแม่ธรณีนะคะ ถ้าใครอยากหมดทุกข์หมดโศกจริงๆก็ จุดธูปไหว้พระแม่ธรณี 21 ดอก แค่นั้นเองค่ะนะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองตกต่ำมากๆแล้วนะคะ หรือจุดธูป9ดอกก็ได้นะคะ มาค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ดวงคุณเปลี่ยนแล้วจริงๆนะคะ นี่บุญก็ทำ ทานก็ทำ ทุกอย่างทำหมดแล้ว สวดมนต์ บางท่านนะคะ สวดมนต์ สวดเยอะมากเลย แต่จิตไม่นิ่งต่อให้สวดเยอะขนาดไหนนะคะ ก็สู้คนที่สวดบทเดียวไม่ได้ แต่จิตเขานิ่ง นั่นเองนะคะ ต่อให้สวดเขาบอกว่า สวด108จบ สวดนู่นสวดนี่ ไม่ค่ะ ถ้าเป็นแม่หมอนะคะ แม่หมอสวดเฉพาะ พระพุทธคุณก็คือ อิติปิโสภควา แล้วก็อิติปิโสวิเศษเสอิ แล้วก็ คาถา คือ โดยที่แบบสามัญชนเขาสวดกันได้ค่ะ แล้วก็พาหงส์ พาหงส์นี่แม่หมอไม่ขาดนะคะ เพราะว่าแม่หมอต้อง นอนฝันร้ายอะค่ะ แม่หมอก็เลยต้องสวดพาหงส์กับชินบัญชรเนี่ยสวดทุกวัน เพราะว่าเรารับช่วงนี้เรารับพลังงานลบที่ดูดวงให้กับทุกคนน่ะ นะคะ เราก็เลยจะต้องแบบ ล้าง energy แบบพลังงานลบออกให้หมดก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่คือดวงของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ ตอนนี้บุญของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นะจ๊ะ โอ้โห ชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ นับจากนี้ก่อนวันที่ 9 นับไปเลยค่ะนะคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขในใจ คุณจะไปหวังแค่ อุ๊ย ดู random แล้วหวังแค่เงินไม่ใช่ ความสุขในใจเมื่อสุขในใจเมื่อสุขในกาย แล้วทุกอย่างมันจะมาเองนะคะ เป็นชาวธาตุไฟชาติอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าจริตตรงกันนะคะ นี่คือพ่อแม่คุณจะมีความสุขมากๆ งานก็วิ่งเลยค่ะ จะมีคนมามอบความสุขให้คุณนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นต่างเพศนะคะ อุ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน นี่อะไรรู้ไหม เราสับไพ่แล้วนะ นี่คือความจริง คุณจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยอัตโนมัติชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว นี่คืออัศวินถือไม้ แล้วก็นี่คืออัศวินถือถ้วย มาพร้อมกันเลยนะคะ จะมีคนอายุนะคะ มากกว่า 25 แต่ไม่ต่ำกว่า 25 มามอบโอกาสดีๆ มามอบสิ่งดีๆให้คุณ มามอบผลประโยชน์ให้คุณทางด้านการงานและการเงินนะคะ มามอบความสุขให้คุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แต่ในรูปเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้ชายอายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ จะมามอบผลประโยชน์โดยตรงให้กับคุณ มอบผลประโยชน์ทางด้านความสุขโอกาสต่างๆ นั่นเอง เราว่าเราสับไพ่แล้วนะ ผลประโยชน์ทางด้านการงานค่ะ งานคุณจะรุ่งมากนะคะ คือ8ไม้เท้านะคะ ผลประโยชน์ทางด้านการงานนะคะ งานคุณจะรุ่งมากเลยนะคะ นี่คือแล้วมีความสุขด้วยผลประโยชน์ของคุณ คุณอยากไปเที่ยวไหนก็ไปนะคะ ถ้าใครที่บอกโอ๊ยดูแล้วทุกข์ ไม่เอา ถ้าดูแล้วทุกข์นะคะ ต้อง alert ฉันมีความสุข ฉันนู่น ฉันนี่ แค่เดินออกมาหน้าบ้านก็มีความสุขแล้วค่ะนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ คุณมีความมุ่งมั่นนะคะ งานของคุณตอนนี้ไปได้สวย และราชินีถือดาบคือนะคะ ราชินีที่มีความเก่งความสามารถไม่ว่าคุณเข้ามาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถบางคนเป็นหัวหน้าคนเลยนะคะ เป็นหัวหน้าคน มีระเบียบแบบแผนวางชิ้นงานกับตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือความสุขดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ โอ้โห พระแม่ธรณีมาขนาดนี้ไม่เปลี่ยนได้ไงคะ The Wheel of Fortune มาขนาดนี้นะคะ นี่คือ โอ้โห ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเลยอะค่ะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ โอ้โห นะคะ งานนะคะ บุญก็ทำ เขาจะส่งผลงานมาให้คุณ งานที่คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่ๆ ตำแหน่งที่ใหญ่ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าธุรกิจของคุณจะเริ่มรุ่ง จะเริ่มพุ่ง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะ มาผูกดวงกับแม่หมอเลย เพราะว่าเราเห็นแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ สอบกพ.ถามว่าจะได้ไหม ได้ตำแหน่งที่ใหญ่ ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะ ใครคุณเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นผู้ชายนะ มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์แบบ โอ้โห แล้วงานนี้เป็นงานที่มั่นคงด้วยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ที่เข้ามาดู random นี้นะคะ คุณก็จะเป็นนายของตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเข้ากับใครไม่ได้นาน เพราะถ้าคุณอยู่กับที่ทำงานนะ คุณจะเป็นหัวหน้างานเท่านั้น เพราะว่าความคิดคุณเก่งกว่าคนอื่น นั่นเองนะคะ วิ ทุกคน ทุกคน โอ้โห ราชาถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วยคุณจะมีความสุข คุณจะใช้วาจา คุณจะใช้สติปัญญา ราชาถือถ้วยคือนักบริหารเป็นระดับ CEO งานของคุณไม่ใช่งานแบบ อะไรเลย เป็นระดับ CEO ถ้าคนที่เข้ามาดูนะคะ เป็นแบบบ้านนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต. อบจ. อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะว่าถ้าขึ้น2อันนี้ก็คือแบบว่า คือดี ได้รับตำแหน่งดีนะคะ เป็น CEO นะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ถ้าทำงานบริษัท คุณก็คือเป็นหัวหน้างานนั่นเอง คุณจะได้รับการยกย่องเชิดชูจากลูกน้อง บางทีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เหมาะกับงานบริษัท เหมาะกับงาน นะคะนายธนาคารนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะหุยทุกคนไพ่ดีมาก เห็นไหมเราบอกแล้วว่าดวงเปิดนะคะเพราะบางคนบอกเมื่อไหร่จะเปิดมันขึ้นอยู่กับ timing แต่ละคนนะคะแล้วไพ่ random มันก็เป็นไพ่ทั่วไปมันอาจจะตรงกับบางคนตรงบางส่วนไม่ตรงบางส่วนแต่ถ้าไม่ตรงเลยก็ขำๆนะคะฟังแม่หมอน่ารักน่ารักไปนะ นะคะ บางคนบอกว่าแม่หมอแบบว่าเหมือนเสียงเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแม่หมอมีหลายเสียงค่ะทุกคน <laughs> บางทีอ่ะตื่นตอนตี 3มาอัดอ่ะเสียงผู้ชายก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะมาต่อกันค่ะนะคะ อุ้ย ทุกคน ทุกคนบุญใหญ่มาก บุญใหญ่มากๆบุญใหญ่มาก บุญของคุณใหญ่พร้อมจะเปิดให้คุณได้รับนะคะบุญทานที่คุณทำนะคะเปิดแล้วจ้าไม่เปิดได้ไงเดี๋ยว Wheel of Fortune ขนาดนี้สิ่งใด มันมาถึงแล้วพี่ อุ้ย พี่น้องมันมาถึงแล้วนะคะท่านพี่น้องที่เคารพครับมันมาถึงแล้ว ถ้าใครที่ฟังแล้วปวดหัวหรืออะไรอย่างนี้ เลื่อนไปดู random ของท่านอื่นแต่กดไลค์ไว้ก่อนนะแต่ว่าพอแบบรู้สึกเครียดๆแบบนี้อย่าฟังนะกดไลค์ไว้ก่อนแต่แล้วค่อยไปดูของแบบคลิปเด็กๆที่มันสนุกสนุกนะคะนะแม่หมอเป็นห่วงนะคะ เพราะแม่หมอก็ รู้อยู่ว่าแบบว่าเวลาแม่หมอตื่นเต้นอ่ะบางทีแม่หมอก็ระงับตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะนะคะแม่หมอ take care นะแม่หมอเป็นห่วงนะนะคะมาค่ะนะคะแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อนะคะท่านอยากบอกอะไรนะคะ ทุกคน ทุกคน หนึ่งเหรียญเราไม่กล้าคิด เราสกัดกั้นอยู่ว่าหนึ่งเหรียญนะคะคุณจะมีโชคบุญมาถึงคุณแล้วค่ะคุณจะได้โชคก้อนโตเลยโชคจากไหนไม่รู้แต่คุณจะได้บุญมันเยอะมากจนมันเอ่อล้นจนออกเป็นโชคลาภนะคะคุณจะได้โชคลาภจากอะไรบางทีลูกหนี้เอามาหนี้มาคืนก็ได้หรือบางทีคุณขายที่ได้นี่ก็คือโชคหรือบางทีคุณไปกู้เงินธนาคารแล้วมันผ่านนี่ก็คือโชคนะคะหรือคุณจะได้โชคแบบฟุกๆแบบที่คุณคิดว่า เอ้ยมันไม่ได้หรอกบางคนรอที่ดินที่ขายได้แต่มันยังไม่ได้แบบนี้ค่ะมันจะได้แบบอะไรที่มันฟุกๆได้มาจากการทำงาน นะคะ แต่มันจะได้ก้อนใหญ่เลยอ่ะทุกคนนะคะ คุณจะ ถ้าคนที่ถูกลอตเตอรี่ก็ไปถวายได้นะคะ ถวายได้กับเข็ม เพราะว่าได้ก็คือคุณจะมีได้อีกได้อีก งวดหน้าคุณก็ได้เพิ่มเรื่อยๆได้เพิ่มเรื่อยๆ คำว่าถวายได้ก็คือ เพราะว่าพระอาจจะใช้เย็บจีวรใช่ไหมคะ ใช้เย็บสบงก็ต้องใช้ด้ายกับเข็ม เข็มคือปัญญาที่เฉียบแหลม ด้ายคือ รายได้เข้าตลอดทุกวัน แล้วก็ถ้าให้อาหารสัตว์ก็มาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้ม มาจิกมากัดสินค้าฉัน มาลุมมาตุ้ม มาเอาสินค้าฉันไปมาลุมมาตุ้มอะไรเงี้ย ให้มีลูกค้ามาลุมมาตุ้มอะไรเงี้ยนะคะ คนที่ยังไม่ถูกก็ทำได้ค่ะนะคะ มีแต่ได้กับได้อะค่ะ นั่นแหละ นี่คือเทคนิคของเรานะ เราทำตลอดเลยนะคะ มาค่ะ แล้วไงต่อคะ บุญทานที่คุณทำจะส่ง อุ๊ย แสดงความยินดีด้วยนะคะ random ของทุกคนเลยนะคะ ลูกดวงของเราน่ารักที่สุดเลย แสดงว่าลูกดวงของเราเนี่ยเป็นคนที่ตื่นรู้มากแล้วนะ เรารู้เลย เพราะว่าหูไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ ไพ่ร้ายแทบจะไม่มีไพ่ร้ายแค่ให้ระวังเฉยๆ แล้วก็ตอนนี้คุณกำลังเดินออกมานะคะ มาจากแบบว่าจุดที่มันหงอย จุดที่มันเหงา แค่นั้นเองนะคะ แค่ต่อค่ะ นะคะ บางคน กำลังจะหลุดพ้นนะคะ บางคนนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะคุณเป็นราชินีอยู่ถือดาบอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ The Empress นะคะ บางคนนะคะ คือแบบคิดมากเฉยๆนะคะ บางคนเมื่อไหร่เนาะดู random เมื่อของแม่หมอก็ดีดี แต่เมื่อไหร่ฉันจะเจอกับเขาสักที คำว่าเมื่อไหร่แสดงว่ามาไม่ถึง แต่ถ้าเปลี่ยนคำพูดว่าเป็นจากคำว่าเมื่อไหร่ เปลี่ยนเป็นคำว่าอุ๊ยฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุขจังเลยชีวิตฉัน อุ๊ยอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนได้รับจริงๆอะค่ะ เป็นการหลอกกฎจักรวาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมาหาคุณ อุ๊ยวันนี้เงินเข้าแล้วว่ะนะคะ แบบนี้ค่ะ ยิ่งรอคอยมันก็ยิ่งไม่มาหานะคะ ยิ่งไขว่คว้ามันก็ยิ่งห่างไกลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทำเหมือนว่าเรามีสิ่งนั้นแล้วนะคะทำเหมือนว่าเรามีสิ่งนั้นแล้ว อุ๊ยเงิน200ดอลลาร์ ที่จริง200บาท แต่เราเรียกว่า200ดอลลาร์ แบบนี้ค่ะนะคะ มาจ้ะ The Tower นะคะ มันจบลงแล้วค่ะ เหตุการณ์ที่มันเจ็บปวดบางคนนะคะ พอมาได้ฟังแม่หมออย่างเงี้ยนะคะ ก็ตื่นรู้เรียบร้อยแล้ว และ The Tower คือบางคนเหตุการณ์บางอย่างมันได้จบลงแล้วนะคะ ชีวิตคุณพลิกผันแล้วนะคะ บางคนชีวิตคุณก็มีความสุขดีอยู่แล้วแหละ แต่คุณก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมาให้ตัวเองทุกข์นั่นเองนะคะ แล้วไงคะ The Tower จบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ งานนะคะ มีปัญหากับงานนะคะ บางคนมีปัญหากับงาน มองหาไม่ออก มองไม่เห็นหนทางนะคะ เห็นไหมคะ ถึงคุณจะคำทางแต่ว่าคุณก็ไม่ตกเหว เห็นไหมนะคะ เขาเรียกว่าคนตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นั่นเองนะคะ มีดวงค้ำชูอยู่ เขาว่ามีเส้นค้ำดวงคุณอยู่นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ การเงิน คุณจะมีเงินเก็บซะให้เหนื่อยเลย ทำงานนะคะ การงานจะคุณมีโชคก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรค เขาเรียกว่า ถ้าเราพูดแรงอย่าว่านะ เขาเรียกว่าทุกขลาภอะค่ะนะคะ แต่ว่านะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีก็คือไปทำบุญลงศพก่อนนะคะ ก่อนที่ อะไร ไปทำบุญลงศพที่ไหน ถ้าเป็นเรานะคะ รู้จักมูลนิธิปอเต็กตึงไหมคะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิปอเต็กตึง อะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก่อนที่จะส่งเงินเข้าออนไลน์ก็ แผ่บุญกุศลนี้ ขอบุญกุศลนี้จงถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา สิ่งลี้ลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาคอยนะคะ เบียดเบียนนะคะ ขัดขวางอุปสรรคอยู่ตรงนี้ ก็ขอให้รับ แล้วก็ให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วย เอ่ยชื่อจริง ชื่อที่เปลี่ยนด้วยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ อาจจะเจอคุณได้เงินมาก็จริง คุณอาจจะตกงาน บางคนนะคะ บางคนอาจจะตกงาน บางคนได้เงินมาก็จริง แต่ว่าธุรกิจอาจจะมีปัญหานะคะ แต่ว่าคุณตั้งตัวได้นะคะ เงินมาจากงาน เงินมาจากโชคลาภก็จริง แล้วก็จะมีเงินเข้ามาจากการทำงานด้วย นั่นเองนะคะ นี่คือ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าในร้ายมีดี ในดีมีร้าย เราเตือนให้เสมอนะคะ The Lover นะคะ แล้วความสุขจะเข้ามา แล้วคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณก็จะมาด้วย The Lover บางคนจะมีคู่รักเข้ามา support นะคะ บางคนนะ เพิ่งเลิกลากับคนรักไป แต่ก็จะมีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ เป็นรักที่นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายที่แบบว่าดูดีดูหล่อ ไม่เจ้าชู้แต่ลุกเจ้าชู้นะคะ ไม่เจ้าชู้แต่ลุกเจ้าชู้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่สวย มีเงินมีทองมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าจะเป็นหัวหน้าคุณนะคะ จะมีความแบบเป็นหัวหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไงต่อคะ ดูดีๆมีเลเวอร์มา บางคนนะคะ The Lover มานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ขึ้น The Lover มาแบบนี้ คุณจะเจอผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่นะคะ สวยเลย sex appeal เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ งองแงงนิดนึงนะคะ บางคนนะ บางคนก็จะเจอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นระดับแบบมีความเก่งกว่าคุณ บางคนก็จะเจอผู้หญิงที่ นิสัยเด็กน้อยอะค่ะ นั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายที่ดีนะคะ เพราะมันออก The Lover แต่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วนะคะ ชีวิตของคุณก็ หนึ่งนะคะ มาค่ะ The Death นะคะ มันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ ชีวิตของคุณแบบว่ามีปัญหานะคะ นี่คือไพ่ด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ไพ่ด้านหลังค่ะนะคะ นี่คือชีวิตคุณนะคะ The Death บางคนกำลังจบ เพราะว่ามันขึ้น The Tower แล้วก็ขึ้น The Death ขึ้นทับอีกนะคะ นี่คือไพ่ร้ายนะคะ เอาไพ่ร้ายออกมาก่อนนะคะ นี่คือ The Death แล้ว The Tower คือการจบจริงๆนะคะ แล้วก็10ดาบ บางคนตกงานนะคะ เนี่ย โอ้ย10ไม้เท้า บางคนตกงาน ตกงานแล้วเครียดคิดมากคิดเยอะ แต่ตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้น เพราะมันขึ้น The Death แล้ว The Tower บางคนจบไปนานแล้วค่ะ ธุรกิจมีปัญหานานแล้ว และตอนนี้คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไพ่ด้านหลังของคุณคือ อนาคตคือ คิงราชาเลยค่ะ คิงราชาเลยค่ะ ราชาถือเหรียญ มีราชา3ราชานะคะ แล้วไพ่ด้านหลังคือความสุขนะคะ นี่เลยค่ะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ แบบนี้เลย แล้วไงต่อคะ ขออนุญาตนะ ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครยังไม่มีคู่รัก คุณก็จะได้เจอรักนั่นเองนะคะ The Hermit นะคะ อยู่กับตัวเองดีๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องความรักนะ อยู่ดีๆเรื่องความรักก็ อย่างอื่นไม่มีปัญหาแล้วนะคะ การงานการเงินพุ่ง พอมีเงินมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ พอมีเงินความรักมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันอะเราอธิบายไม่ถูก พอมีเงินแล้วมันก็เริ่มจะมีปัญหากันใช่ไหมนะคะ แต่ถ้ารักกันดีอะดีแล้วนะคะ The Hermit นะคะ การอยู่กับตัวเอง บางคน โอ๊ย ฉันมีเงินแล้ว ฉันไม่สนหรอกจ้ะ ใครเข้ามาก็ช่าง ฉันไม่สน ฉันสวยและรวยมาก แบบนี้นะคะ พูดแบบแม่หมอนะคะ ฉันโชคดี ฉันหล่อ ฉัน perfect ฉันไม่เอาหรอกผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มาต่อกันค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนว่าเราจะไม่กรีดแล้วนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคน ปาฏิหาริย์มากๆ คนเห็นอะไรเหมือนเราไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นี่คือ The Wheel of Fortune ชีวิตของคุณ The Wheel of Fortune ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว และคุณมีความสุขมากช่วงนี้นะคะ ความสุขในการทำงาน และคุณจะมีโชคลาภ แสงแห่งตะวันใหม่เช้าใหม่ และแสงแห่งอำนาจวาสนา ทุกคนดูดี นี่คือตะวัน ตะวันนี่เพิ่งโผล่ และตะวันที่มันโผล่ช่วงเวลา 8 โมง อันนี้ 6 โมงเช้าใช่ไหมคะ อันนี้ 8 โมงเช้าอ่ะ อันนี้คือแบบใกล้ฟ้าสางอ่ะ ใช่ไหมทุกคน ทุกคน ทุกคน โอ้โห ปาฏิหาริย์มากๆ ทุกคน ทุกคนดูนี่ โอ้โห ทุกคน โอ้โห ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นแบบช่องแสงสว่างอะช่องการงานการเงินชีวิตเพราะขึ้น The Wheel of Fortune ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วคุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ปัญหาความรักจะหมดไปนะคะ ปัญหาเรื่อง The Tower เรื่องความรักจะหมดไป บางคนจะมีเบบีเราบอกเลยว่าบางคนนะคะ จะมีความสุขแล้วมีเบบีถ้าแต่งงานกันแล้วนะ บางคนนะคะ เพราะว่าขึ้น The Empress แล้วก็ The Emperor นะคะ คุณจะได้เจอกันแล้วคุณจะเป็นคู่แบบโอ้โห The Emperor กับ The Empress อะทุกคน ทุกคน อุ๊ย เราลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยอัศวินนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ งานของคุณจะรุ่งมากนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปในแวดวงสังคมสม โอ้โห ทุกคน แต่เราชอบนี้มากเลยอ่ะ นี่คือชีวิตคุณนะคะ นับจากนี้นะคะ และบางสิ่งบางอย่าง มาต่อค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะแล้วคุณมาสนใจเรื่องงานดีกว่าค่ะ คุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำงาน บางคนทำงานแบบหลบๆซ่อนๆ ยังไม่บอกใคร แต่ตอนนี้คุณมีไอเดียเจ๋งๆที่กำลังจะทำนะคะ นี่คืองานใหม่ๆ บางคนทำแล้ว และก็ทำต่อไป ไอเดียใหม่ๆจะผุดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเป็นด้านการงานนะคะ 7ดาบหมายถึงว่านะคะ การระวังภัยตัวเองนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะ แล้วไพ่ปิดท้ายคืออะไรคะ The Tower มันจบไปแล้วนะทุกคนนะ ไพ่หลายๆมันจบไปแล้วนะ ทุกคนอย่าว่าแม่หมอนะคะ แม่หมอขอโทษ แม่หมอหลุดอีกแล้ว <laughs> ขอโทษค่ะนะคะ แม่หมอตกใจ ทุกคน perfect perfect มันสมแล้วที่ มันจบสิ้นแล้วค่ะชีวิตนะคะ ใครเป็นเจ้าของ random นี้น้อมรับยินดีรับไปเลยนะคะ แล้วผลบุญที่คุณได้รับพลังงาน energy ดีๆ พวกเนี้ย มันจะแผ่กว้างให้คุณได้รับแบบจริงจัง The Tower ได้จบแล้วนะคะ10ไม้เท้าใครตกงานก็จะได้งานนะคะ หรือทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้เพราะคุณเป็นราชินีถือ ดาบนะคะ แล้วก็เป็น The Emperor แล้วก็ The Empress นะคะ ทุกคนมันจบแล้วจริงๆ แล้วก็อะไรทุกคนดูนี่ ทุกคน แต่เราก็หากันจนเจอ ทุกคนดูนี่ ราชาและราชินีถือเหรียญ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่อุปถัมภ์เป็นคู่รักที่ เสริมกันและกันทุกคน บารมีแล้วช่องเนี้ยทุกคนดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราขออนุญาต เอามาคู่กัน The Empress กับ The Emperor นะคะ เอามาคู่กันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชีวิตอู้ทุกคน ทุกคนดูนี่ ทุกคน ทุกคนไพ่นี้ถ้าใครมาเจอนะ ใครกดไลค์ ใครกดแชร์ หรือว่าใครน้อมรับนะ ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนา เพราะมันดีเหลือเกิน มันดีจนไม่รู้จะดียังไงนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ ออกเราว่าเราสับแล้วนะ แล้วนี่ The Wheel of Fortune ชีวิตใหม่ๆ คุณได้มีชีวิตสุขสบาย มีโชค มีลาภ เป็น The Emperor แล้วก็เป็น Empress มาก่อนเลย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนา แล้วคือคู่ชูชื่น เป็นคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวยทั้ง The Empress The Emperor และ ราชาถือเหรียญ การงานก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่ง เงินทุกอย่าง โอ้โห โคตรรวยด้วยนะคะ ด้วยบุญทานที่คุณทำในอดีตชาติปางก่อนได้รับแต่สิ่งดีๆ ใน random นี้นะคะ